เหมือนว่าเราคู่กันผูกพันและรักกันมาแสนนานทั้งที่สอง
ความท้าทายของการทำอาหารคืออะไร แน่นอนว่าต้องอร่อย ก็ต้องเริ่มให้ถูก เพื่อให้ได้รสชาติที่ใช่ ต้องพิถีพิถันทุกรายละเอียด เพื่อความสมบูรณ์แบบ แต่ปลายทางของการทำอาหารอยู่ที่ตรงไหน บอกได้เลยว่าไม่มี เพราะเส้นทางความอร่อยไม่มีที่สิ้นสุด น้ำมันพืชเกสรจุดประกายให้ทุกจานเป็นไปได้
เช็คผมด่วน เฮ้ย เช็คผมด่วน ชอบกังวลเรื่องผมเหรอ ใช้ Rejoice 3 in 1 สิ ให้ผมนุ่มลื่น หอมยาวนาน ช่วยฟื้นบำรุง ไม่ต้องกังวลแล้ว จบดราม่าผม Rejoice 3 in 1 ใหม่ ชิว ชิวฉันจะชิวี่ เจเล่ชิวี่เยลลี่บีบกี่ทีก็ชิวเวอร์0แคลอรี่ มีวิตามินซี อร่อยสดชื่น เต็ม feel ได้ทุก moment บีบเจเล่ชิวี่เยลลี่ ที่ไหนก็ชิวเวอร์
ผมใช้ชีวิตหนักทุกวัน ช่วงกลางวันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ฟังดีๆนะครับ การ leak ร้อนในเจ็บคอ ผมใช้ยา งูอึ้งโกยตักเพียง แก้ร้อนในเจ็บคอ ด้วยยางูอึ้งโกยตักเพียง ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ
บำรุงแค่ตอนเช้าอาจไม่พอ ใหม่ Garnier Bright Complete Overnight Serum ด้วยวิตามินซีบริสุทธิ์ 10%ช่วยลดโอกาสเกิดจุดดำใหม่ ใช้คู่ Day Serum จุดดำจางไว 2 เท่า ตื่นพร้อมรู้สึกผิวดูใสขึ้น Garnier Bright Complete Day และ Night Serum Garnier ธรรมชาติในแบบคุณ
เนสกาแฟซองม่วง น้ำตาลน้อยลง 50% อร่อย มาก อยู่นี่นะ เค้กโรลนุ่มฟู ชูใจ ความสุขของเบลล่า ฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์
ไฮยีนซุปเปอร์นุ่มหอมละมุน ยาวนานกว่า 5 เท่า ด้วยเซรั่มนมเข้มข้น ลองเลย
จะตามใจปากหรือจะกินคลีนต่อ ถ้ามีเรื่องให้ต้องคิด พัก ให้คุณได้เคลียร์ความคิด คิดจะดื่มน้ำ ดื่มคริสตัล
ทุกคนหยิบกระดาษขึ้นมา
แค่คิดก็สนุกแล้วคูชเลอร์ขนมกระดาษกินได้จากเยอรมนี ลองเลย กลิ่นโคล่าคูชเลอร์ขนมกระดาษกรอบสนุกมันไม่เหมือนใคร
คืนนี้จะเล่นเกมหรือดูซีรีส์ดีนะ
ดูคอนเทนต์สุขภาพหรือว่าการลงทุนดีนะ จะเล่น weight หรือ cardio ดีนะ เลือกอะไรดีอะ
ไม่ต้องเลือกเลย เพราะรวมมาให้ครบแล้วกับ AIA Vitality Unit Link ที่ให้ความคุ้มครองชีวิต หมดห่วงเรื่องสุขภาพและอุ่นใจเรื่องการลงทุน ยิ่งดูแลสุขภาพ ยิ่งได้เงินคืนมาก และนี่คือ AIA Vitality Unit Link ประกันที่ให้คุณสนุกกับทุกคอนเทนต์ของชีวิต รออะไรครับ ติดต่อตัวแทน AIA ได้เลย
น้องแก้วบอกขน
นมผงตรามีมีLPR โปรไบโอติก
ภูมิแพ้ทางเดินหายใจ
ต้องอาเลนิกชนิดเม็ดอาเลนิกชนิดเม็ด มีตัวยาลอราทาดีน
ภูมิแพ้ดูแลด้วยอเลนิกชนิดเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
การคั่วอย่างเชี่ยวชาญ ทุกอย่างต้องใช่ ทั้งเมล็ด อุณหภูมิ เวลา สี กลิ่น จนเกิด แครกแรกที่ใช่ ให้กลิ่นและรสชาติเฉพาะตัวเนสกาแฟเรดครับ
Forest เทคโนโลยีสกัดเย็นจากน้ำมันผิวมะกรูด ช่วยลดผมขาดหลุดร่วง การันตียอดขายมากกว่า 20 ล้านขวด
ลองยัง Lay's Stax ไซส์ใหม่ เข้มข้น เต็มรส sour cream เปิดฝา เปิดความอร่อยจุใจได้ทุกที่ ไซส์เนี้ย love เลย
หน้ามีปัญหาใช้ 3 ตัวช่วยจากจุฬาเฮิร์บแต่ยิ่งบวก ยิ่ง boost บวกหัวเชื้อกลูต้าไฮยา ช่วยลดเลือนริ้วรอย ฝ้าแดดดูจางลง และหน้าดูใสใน 7 วัน แครอทลำไย แตงโม บวกหัวเชื้อกลูต้าไฮยา จากจุฬาเฮิร์บ
เด็กชอบ Carnation UHT นมแคลเซียมสูง ลองเลย
มีเสมหะไอคิดถึงสารสกัดจากใบไอวีที่มีคุณสมบัติสอดคล้องกับข้อกำหนดขององค์การยาแห่งสหภาพยุโรป สารสกัดสำคัญในยูจิก้าไอวีไซรัปแก้ไอขับเสมหะปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาลยูจิก้าไอวีไซรัปจาก
Mega We Care
ผมชอบยาสีฟันสมุนไพรโอเคเฮอร์เบิลเพราะช่วยป้องกันฟันผุดีต่อเหงือกและฟัน ช่วยลดกลิ่นปากได้โอเคเลย
ใช่ค่ะ ใช้เพียงเล็กน้อยก็หอมเย็นสดชื่น กลิ่นแตงโม
หอมเย็น double mint ด้วย โอเค
ดูแลช่องปากใช้นิดเดียว ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิล
Essence Soft Plus ทั้งซักและปรับผ้านุ่มในถุงเดียว ซักง่าย เหมือนใช้มนต์เสก Essence Soft Plus
รู้ไหม การลดเสียงในโฆษณา ช่วย save หูคุณได้ และรู้ใจก็ช่วย save คุณ เพราะไม่มีคู่กรณีก็เคลมได้ รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด 30%
อะไรที่คนจะแอบทำตอนที่แฟนหลับอยู่
สวดมนต์ครับ สวดมนต์ครับ
อีกสักครู่
ในใจมันเหมือนว่าเราคู่กันผูกพันและรักกันมาแสนนานทั้ง
แก้เคล็ดขัดยอก แมลงสัตว์กัดต่อย และอาการคัน น้ำมันตรากุ้งคู่